จะดีแค่ไหนถ้ามีแว่นตา AI เข้ามาช่วยจัดการชีวิตประจำวันของเราให้ดีขึ้น อี พี นี้นะครับก็จะพาทุกคนมารู้จักกับแว่นตา AI ของ Looktech ซึ่งเป็นอีกหนึ่ง item ที่เป็นแว่นตา AI ในการจดจำกิจวัตรพร้อมฟังก์ชันต่างๆ โดยจะเป็นการใช้ AI จาก จี พี ที โฟร์ โอ Gemini และ Claude ในการช่วย support บริบทต่างๆ และกิจวัตรของเรา ซึ่ง AI ของแว่นตา Looktech นะครับจะมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่อง เพื่อทำงานกับระบบ AI ที่ทันสมัย รองรับการปรับแต่งให้เหมาะสมกับเรามากที่สุด ซึ่งจะมีฟีเจอร์การใช้งานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับโทรศัพท์ การฟังเพลง หรืออีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่ว้าวมากนั่นก็คือ เมื่อเราเปิดตู้เย็นไปนะครับ แต่ไม่รู้จะทำอะไรกินนะครับ ก็ให้ AI ช่วยคิดค้นเมนูที่เรามองเห็นวัตถุดิบต่างๆ ในตู้เย็นได้เลย หรือจะเป็นการบันทึกการสนทนาเป็นข้อความต่างๆนะครับ เมื่อมีการประชุมหรือหารือ หรือการสนทนาของเรากับใครนะครับ ที่ต้องการนำมาวิเคราะห์ต่อนะครับ ก็ให้ AI ถอดคำพูดเป็นบทความให้เราได้ หรือแม้กระทั่งเวลาที่เราไปจอดรถนะครับ ก็สามารถให้แว่นตา AI จาก Looktech บันทึกภาพที่จอดรถของเราได้ ส่วนในเรื่องของความเป็นส่วนตัวนะครับ ทางแว่น AI ของ Looktech จะมีการรักษาความเป็นส่วนตัวด้วยการเข้ารหัสอัจฉริยะ และการรับส่งข้อมูลที่ปลอดภัย ซึ่งสามารถควบคุมข้อมูลต่างๆ ด้วยสมาร์ทโฟนของเราได้ ในส่วนของกล้องที่ติดตั้งในแว่นตา AI ของ Looktech นะครับ จะเป็นกล้องความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล ที่สามารถบันทึกวิดีโอ ทู เค พร้อม Anti-Shake Technology ส่วนแบตเตอรี่ของแว่นตา AI นี้นะครับ สามารถใช้งานได้ สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนระบบเสียงที่ติดตั้งในแว่นตา Looktech นะครับ ก็จะเป็นลำโพง Super Linear แบบคู่ พร้อมระบบตัดเสียงรบกวน และลดเสียงสะท้อน ซึ่งตอนนี้นะครับแว่นตา AI ของ Looktech ก็มีจำหน่ายใน Kickstarter โดยราคาเริ่มต้นนะครับ จะอยู่ที่ สองร้อยเก้า ดอลลาร์ ถึง หกร้อยเก้า ดอลลาร์ หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ราว เจ็ดพัน ถึง สองหมื่น บาทบวกลบ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH Thailand. The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา NEOTECH_THAILAND.